Welcome to my vlog นะคะ เนื่องจากไม่ได้ถ่ายเปิดคลิปไว้ก็ขอเรียวๆกันไปเลยนะคะ เปิดมาที่ Miracle Lounge ที่สุวรรณภูมิเลยนะ เราจะเดินทางไปที่โตเกียวแล้วก็นั่งรถบัสต่อไปที่คาวากุจิโกะนะคะ โดยทริปนี้เป็นทริปไปวิ่งของพี่ดิ้งนะ ก็จะไปวิ่งที่งานเมาท์ฟูจิ100ไมล์แล้วก็จะอยู่ที่เมืองคาวากุจิโกะ7วัน แล้วก็เข้ามาโตเกียวอีก 3 วันนะคะ ออกเดินทางวันที่ 22 เมษายน แล้วก็กลับถึงไทยวันที่ 3 พฤษภานะคะ ก็เป็นทริปแรกของเราที่ไปญี่ปุ่น อะไรทุกอย่างก็คือจะตื่นเต้นไปหมด ก็มารับชมกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก็คือต้องขอรองท้องด้วยอาหารอร่อยๆก่อนเนาะ
Chicken rice นะคะเราก็กินเป็นข้าวมันไก่ แล้วก็เกี๊ยวกุ้งผสมหมู
เขียวหวานยอดมะพร้าว
แกงเขียวหวานยอดมะพร้าว อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ โอเคเลย
เนี่ยค่ะก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็จะเป็นห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีห้องน้ำก็มาล้างหน้าล้างตาก่อนขึ้นเครื่อง แล้วก็ตรงนี้จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะ Yes นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ออกจาก Miracle Lounge แล้วนะกำลังจะไปรอที่เกต C อะไรคะ C7 นะคะ ก็เดินไกลประมาณหนึ่งประมาณ 10 นาทีได้เนาะ
โลกว่า
ประมาณโลกว่าๆอันนี้ก็คือเมื่อกี้ไปล้างหน้าแปรงฟันในห้องน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะ ล้างเครื่องสำอางล้างหน้า โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เกตเลยค่ะ
You can put me on airplane mode. You still gotta think about me. You want someone to hold. You still gotta think about me. It can take you all night or the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think about me. I never thought I'd feel like this.
Ooh, I never thought I could, yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should, and no more struggling, I'm all good. Yeah, I never thought I'd feel like this, feel like this.
ที่นี่เขาน่ารักเนาะเขาเรียงให้อ่ะ
Would you like to have with your order? Please choose from among these.
こんにちはตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านราเมงที่สนามบินนะ แต่ว่าพี่ดิงไปเข้าห้องน้ำก็เลยนั่งอยู่คนเดียวเมื่อกี้เราก็ไปกดเป็นแบบได้สั่งที่ตู้แล้วก็ได้การ์ดมาแล้วก็ยื่นให้พนักงานนะอ๋ออันนี้ของพี่ดิงนะ 1,600 เยน อันนี้ของเรา 1,000 เยนอร่อยไหมคะ
อืม ออริจิ
ถ้าเหมือนร้านเนี้ยมีแต่คนญี่ปุ่นมากิน
อืมก็ออริจิ รสชาติออริจิ
นี่นะคะ 17 องศา เมื่อกี้ต้องหดกลับเข้ามาใส่เสื้อแบบตกใจข้างนอกหนาวกว่าข้างใน โอเค เดี๋ยวจะไปหาที่ขึ้นรถบัสแล้วนะคะ
อันนี้อะไรที่
นี่นะคะ ตอนนี้เราออกมารอขึ้นรถบัส อากาศข้างนอก 17 องศาหนาวมาก นี่นะคะ จะเห็นว่าอุณหภูมิตรงนี้ก็มีบอกนะ 17.4 องศา 9:56 น.นะ ก็คือเดี๋ยวรถเราจะมาตอน 10:35 ใช่ เราเป็นสุดท้าย เต็มหมดแล้วมั้งฝั่งซ้ายอะ
เต็มแล้วแต่
Name?
สลาสลา Here.
川口湖駅には14時5分頃の到着を予定しております。事故や渋滞で遅くなることもありますので、ご了承ください。マナーモードに設定の上、緊急時以外の通話はお控えください。トイレはバスの後ろです。ご自由にお使いください。それでは、狭い車中ではございますが、途中休憩所までごゆっくりおくつろぎください。
春の風が頬をなでる。君と自転車走る坂道、揺れる髪先、揺れるハート、後ろで抱く腕のぬくもり。もっと早く君の声にペダルをこぐ力が湧く。景色流れて笑い声が風に乗ってどこまでも。
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะพักเบรก 15 นาทีนะคะ ที่จุดพักรถ ก็จะมีร้านขายของ มีตู้กดน้ำ นี่ไอศครีม นี่นะคะ กำลังเดินไปโรงแรม 2 กิโลนะครับ ว้าย
แปลกใหม่ของไทยนะ
นี่นะคะ เปิดประสบการณ์เดินลากกระเป๋าไปโรงแรม ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ผ่านมา กี่ ครึ่งโลเหลืออีกโลครึ่ง
โลเดียว
อ๋อ มอมมากสภาพตอนนี้ อุ้ยดอกไม้สวยอ่ะ อุ้ย อยากถ่ายดอกไม้ เนี่ยต้นไม้เขาสวย
ช่องเขานั่นคือทะเลสาบอะ
อ๋อ นี่ค่ะเรายังคงเดินกันต่อไปนะคะ มีทั้ง uphill และ downhill ก็แอบน่ากลัวเวลารถ มาแบบนี้ เนี่ยหันไปก็มีหมอกมีภูเขา นี่ดอกไม้น่ารัก น่ารัก อ๋ออีกกี่ร้อยเมตรคะ200 เมตร นี่นะคะเราเห็นโรงแรมเราแล้ว สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย โอ้มีหลายตึกอ่ะ มันถึงเวลาเช็คอินยังเลย
เหมือน เรา
นี่ไง shuttle bus สีฟ้า และรถตู้ ดูเงียบๆเหมือนกันเนาะ โอ้ยถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า นี่นะคะ free shuttle bus ต้องไปขึ้นที่ ตรงสถานีที่10เดี๋ยวรอเช็คอินตอนบ่าย 3
20 นาที
นี่นะคะที่นี่เขาแบบว่าตรงเวลามาก เช็คอินบ่าย 3ก็ต้องบ่าย 3
โหยเล็กมาก อุแม่เจ้า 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 ชูมือขึ้นแล้วมุนมุนเละเต็มห้องเลย
ปกติประมาณ ห้องที่
อย่าบอกนะว่าที่โตเกียวเล็กกว่านี้
ก็ประมาณนี้นะแต่ว่าอาจจะอย่างนี้ก็ได้
เขาว่าเล็กกว่านี้ อ๋อได้ใหญ่อยู่ โอเค ของเราไม่เห็นวิวอะเห็นวิวตึกข้างๆ
อืม
อ๋อ มีไม้แขวนเสื้อเอ้ย มีสเปรย์ฉีดเสื้อให้ด้วย เกือบเอามาเองแล้วเขาเลย นี่นะคะ เราจะพาไปชมห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็คือนี่ เข้าประตูมาปื๊บ เปิดปื๊บ นะคะ ใช้พื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่านี้จะเป็น ส้วมสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ปุ่มกดต่างๆ ถ้าเช็ดตรงเช็ดตัวเช็ดเท้านี่ต้องแยกก่อน อ๋อ เช็ดเท้าอยู่นี่แล้ว โอเค มีอ่างแช่น้ำร้อน ฟังก์ชันมาดีมากนะ ดูดีชั้นหนังสืออะยังมีเลยอะมีไดร์คือใช้
น้ำดื่ม
พื้นที่แบบอันนี้มาก
น้ำดื่มดื่มก๊อกไหม
อ้าวเหรอ
ใช่น้ำญี่ปุ่นทุกก๊อกดื่มได้หมดเลย
แต่วันนั้นดูครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันต้องเฉพาะอันที่บอกว่าดื่มได้ไม่ใช่
ก็นี่ไงน้ำดื่มโรงแรม
นี่ อุ้ยอันนี้มีปลั๊กตรงนี้ แล้วก็นี่มีกาต้มน้ำแก้วน้ำ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อไฟฉายปะ เออ มีไฟฉายให้ เก็บไม่เป็นอีก อ่ะ ได้แล้ว นี่แล้วก็มีชุดคลุมอาบน้ำนะ ให้ ต้องปรับตัวให้ชินก่อน ตกใจกับความแคบตอนแรก นี่แล้วก็มี หัวเตียงก็มีชาร์จ USB มีโคมไฟ มีแอร์ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันมั้ง งับ แล้วก็กลับมานอนแล้วงับ นี่นะคะ ออกมาเดินเล่นแถวโรงแรม กำลังไปหาอะไรกิน ร้านส่วนใหญ่ยังไม่เปิดก็เลยเดินเล่นรอก่อน นี่ ค่ะ คืออากาศดีมาก ดูทางเท้าเขาดิ กว้างไหม
เออพาเขามาสำรวจก่อน สรุปไม่ตื่นจ้า สลบสลายวิอันนี้มันร้านอาหารเยอะอยู่นะดงเนี้ย นี่นะคะ ถ้าพรุ่งนี้อากาศดีฝนไม่ตกนะ ตามแผนเราก็คือจะมา ขึ้นกระเช้า ชมทะเลสาบ แล้วก็จะไปล่องเรือ นะคะ
โอเคไป
คือชอบที่นี่ที่เขาแบบปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรแล้วเขาดูแลแบบดีอะ ตัดแต่งให้มันเป็นทรงเป็นอะไรเงี้ยไม่ปล่อยแบบเนาะ
อืม
ต้นไม้อะ
อืม ใช่นี่คืออะไรนะ โอฮาชิบิชใช่ไหมคาโวจิโกโอฮาชิ
คาวากุจิโกะโอฮาชิบริดจ์ใช่ค่ะ
บิช
เว้ยนี้ซากุระปะ เบาๆ ที่หลงเหลืออยู่
อ๋อ
นี่ไงตกตามพื้นเต็มเลย
ร่วงเลย ที่ไหนเลย
เออต้นโน้นยังมีอยู่ นี่ฝั่งนี้นี่ คาวากุชิก็คือคาวากุจิโกะ
ก็ใช่ก็เขาคือ
เป็นไงคะคิดว่าเขาจะรอดไหมคะ
ไม่นานหรอก
เนี่ยมันวิ่งได้ตลอดเลยอ้วนเนี่ย
อ่า
ข้างล่างอ่ะ เนี่ยที่อันเนี้ยเห็นนะก็เป็นโรงแรมหมดเลย
ถูก
นั่นก็โรงแรมหมดเลย พอแล้วเหรอ เดินพอก่อนเนาะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยววันอื่นค่อยมาสำรวจต่อ
อ่า
เออนี่ไงมันวิ่งแบบวิ่งมันปกติอ่ะเป็นสิ่งปกติอ่ะ นี่นะคะจะเป็นฮาลาลฟู้ดแล้วก็เป็นมัสยิดที่คาวากุจิโกะแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราเดินมาจากโรงแรมอะที่เราคิดว่ามันเป็นสนามกอล์ฟแบบร้างไปแล้วอะ มันยังเล่นได้อยู่ มันเป็นที่ซ้อมตีเบสบอลเหมือนในซีรีส์อะ เหมือนในซีรีส์ นี่ไงตู้กดน้ำเดี๋ยวถ่ายไปให้นิวดูดิ เหมือนที่ซันนี่ไปกด แต่เราไม่มีเหรียญเนาะอ้วนเนาะ นี่อันนี้เป็นแบบร้านอาหารเหรอ น่ารักอะ อ๋อ นี่มีเช่าจักรยาน ตรงนี้เป็น bicycle rental ก็โรงแรม
ติด
นี่ซากุระ นี่ซากุระที่ยังเหลืออยู่ ดอกเป็นอย่างนี้นี่เอง
ว่าเอาหน้าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้
ว้าว
เอาหน้า หันมาตะกี้หันเหมือนตะกี้หันท่าเล่นอย่างนี้
นี่นะคะ แยกที่มาจากตรงคาวากุจิโกะ station นะ มาเจอสี่แยกที่เป็นถนนหลักนะ ก็จะมีร้านอาหารเยอะ ไม้อ่ะ
ราเมง
อ๋อ อ่ะให้อ้วนเลือก อันนู้นก็ราเมน อันนี้ก็ราเมน งั้นอันนี้เราบวกไปก่อนปะ
ไหน
เนี่ย เมนูเนี่ยเอาบวก
ก็เอาบอกไปเลยเนี่ยอันนี้หนึ่งอัน
กดบวกยังไงอะ
อืม
ตึ๊กเข้าไปอ่ะ
อืม next
Large หรือ small
last
อืม โอเคอันนี้จะเป็นซุป แล้วก็มี coffee อืม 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 โอเค มาแล้ว เมื่อกี้เดินตามเลย เห็นตอนตัก นี่ค่ะ น้องคนนี้นะคะ มาเสิร์ฟ3รอบแล้วนะคะ ว้าว นี่ กินก่อนหิวมาก อร่อยไหมคะ เขามีช้อนไหมหรือต้องขอ
มี ช้อนไหม
อืม อร่อย ในให้อ้วนกินมันคือหอยอะ
นะ
หอย
ระวังร้อนนะ
นี่อันนี้เป็นซุปกิมจินะ นี่นะคะเรากำลังจะเดินกลับโรงแรม เมื่อกี้กินข้าวไปมื้อหนึ่ง 4,400 เยน แล้วไอ Suica card ที่เรา ซื้อมา เราก็จ่ายผ่าน Suica card ใช่ไหม แล้วมันก็บอกว่าเงินไม่พอ เพราะว่า เมื่อเช้าอ่ะคือเติม ไป 5,000 เยน แล้วมันมีค่ามัดจำ500 แล้วก็ซื้อมัทฉะไปอีก200 เยน
4 องศา
ตังก็เลยไม่พอจ่ายก็เลยต้องมาเติมที่ Family Mart เมื่อกี้เพิ่ม